สวัสดีค่ะ สวัสดีจากบ้านในชนบทของสหรัฐอเมริกาค่ะ ได้ยินไหมคะ เสียงนกเซ็งแซ่เลย ท้องฟ้าเช้าวันนี้เป็นสีม่วงอ่อนๆ บรรยากาศบอกเลยว่า ร่มรื่น เสียงนกจากต้นไม้ใกล้ๆ และเสียงนกที่อยู่แดนไกล ส่งเสียงเจื้อยแจ้ว มาให้เช้านี้ดูสดชื่นถึงว่า ท้องฟ้าจะหม่นไปสักนิด เพราะอาจจะมีเมฆฝน อาจจะมีฝนตกมาภายในวันนี้ก็เป็นได้ และอีกเสียงหนึ่งที่เราจะได้ยินในฤดูนี้ก็คือเสียงของจักจั่น หรือที่ฝรั่งเขาเรียกกันว่าชิเคด้านั่นแหละ จักจั่นจะเข้ามาเพียงปีละหนึ่งครั้งก็คือในฤดูนี้เท่านั้น แล้วบางครั้งพวกเขาก็ไม่มีโอกาสได้กลับไป เพราะบ่อยครั้งที่ฉันเห็นเขานอนตายอยู่ใต้ต้นไม้ ที่บ้านในชนบทของสหรัฐอเมริกาของฉัน และของคุณลุงมีเรื่องเล่าตลอดฤดูกาล ตั้งแต่ต้นปียันท้ายปี ตั้งแต่ฉันย้ายมาอยู่ที่นี่ ฉันอยากบอกเล่า อยากเล่าให้ทุกคนได้ฟังว่าที่บ้านของเราเป็นอย่างไรบ้าง ในแต่ละวันเราอยู่กันอย่างไร เรามีความสุขแค่ไหน เหมือนกับวันนี้นั่นแหละ ดูสิ ตื่นเช้าขึ้นมา ไม่ต้องมีคนอื่นหรอก มีแค่ฉันคนเดียว ฉันก็รู้สึกว่า เหมือนมีเพื่อน ดูนกตัวนั้นสิ เอ๊ะ นั่นคือนกอะไรนะ ฉันจำชื่อไม่ได้ละ ตั้งแต่มาอยู่ที่นี่ ได้เห็นนกหลายชนิดหลายพันธุ์ ซึ่งคุณ คุณลุงก็จะบอกว่า นกพันธุ์นี้ชื่ออะไร นกชนิดนี้ชื่ออะไร รวมทั้งแม่สาวน้อยของฉันคนนี้ด้วย แฮมมี่ แฮมมี่เป็นสุนัขตัวเมียที่หลงมาแล้วก็มาอาศัยอยู่ที่บ้านเรา เราเคยบอกให้เขากลับไปบ้านเขา เขาบอกว่า นี่แหละบ้านเขา เราก็เลยไม่เคยขังเขา ไม่เคยมัดเขา เพราะบอกเขาตลอดเวลาว่า วันไหนที่เธอจำบ้านเธอได้ เธอก็กลับไปนะ โน่น มีกวางป่าสองตัว ตื่นเช้าขึ้นมา เธอก็มาเดินหาอาหารกันในทุ่ง ในสนามหญ้าของบ้านเพื่อนบ้าน เราจะได้เห็นกวางป่าทุกวันในช่วงนี้ บางครั้งก็หลังบ้าน บางครั้งก็หน้าบ้าน หรือบางครั้งเธอก็แอบเอาลูกมานอนอยู่ในสวนผักของฉัน เวลาเดินไป ลูกของเธอตกใจก็กระโดดวิ่งหนี ฉันคิดเหมือนกันนะ แล้วลูกเธอจะพลัดพรากจากแม่ไหม คุณลุงบอกว่าไม่หรอก เขาจะวิ่งไปทิศทางไหนก็ตาม เดี๋ยวถ้าแม่เขากลับมา เพียงเขาใช้เสียงร้องหากัน เขาก็จะกลับมาเจอกัน และก็มาอยู่กัน ลูกของกวางจะถูกซุกซ่อนอยู่ตามพงหญ้า เมื่อเขาโตขึ้นมาอีกหน่อย แม่เขาถึงจะยอมพาเขาออกไปไหนมาไหนด้วย เช้าวันนี้ฝูงแกะพากันมาด้านนี้ เพื่อมาดูว่าฉันวางอาหารอะไรไว้ให้กินไหม เหมือนที่ฉันเคยเล่านั่นแหละ เศษผักเศษผลไม้ไม่เคยทิ้ง จะเอามาเทไว้ตรงนี้ พวกเขาจะได้มาชิมริมรสที่มันนอกเหนือจากต้นหญ้าในโรงนา พวกเขาถึงได้คอยที่จะแวะมา แวะเวียนมาดูว่ามีอะไรให้กินบ้าง หรือเมื่อฉันตัดต้นไผ่ ฉันก็จะเอาไปวางไว้ให้พวกเขาได้กิน เดี๋ยวยิ่งเข้าหน้าหนาว พวกเขาจะน่าสงสารมากเลย เพราะหญ้าเขียวๆไม่มี ก็จะกินกันแต่ฟาง แล้วก็จะนอนกันอยู่ในโรงนานั่นเอง ขอบคุณนะ ขอบคุณทุกท่านเลยที่แวะมาชมการใช้ชีวิตของฉันที่เป็นสาววัยเกษียณ แล้วมาอาศัยอยู่กับสามีฝรั่งในชนบทของสหรัฐอเมริกา แล้วเราจะเจอกันใหม่ในวันต่อๆไปสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีทุกท่านค่ะ.